ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รัก อย่าสงสัยว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน ในอนาคตอันใกล้นี้ จะมีเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และปลุกจิตสำนึกของคนจำนวนมาก เนื่องจากข้อมูลที่มาพร้อมกับเหตุการณ์เหล่านั้น ในขณะนี้คุณกำลังเห็นพลังงานปลอม หนาแน่นและล้าสมัยจำนวนมากปรากฏขึ้น ทั้งในระดับส่วนบุคคลและระดับโลก ซึ่งมีมานานแล้ว แต่ไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นเช่นนั้น มีบางคนที่รู้สึกถึงความสอดคล้อง และการยอมรับจากพลังงานเก่าเหล่านี้ และยอมรับจากพลังงานเก่าเหล่านี้ และแทนที่จะรับรู้ว่ามันเป็นอย่างไร และปล่อยให้มันหายไป พวกเขากลับกระทำตามมัน นี่คือสาเหตุที่คุณเห็นความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และหลายคนพยายามยัดเยียดความเชื่อเก่าๆ ที่มีพื้นฐานมาจากการแยกตัวออกจากผู้อื่น มีบุคคลผู้นำศาสนา และกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นบางกลุ่ม ที่เชื่อและสอนว่าตนเองเท่านั้นที่รู้พระทัยของพระเจ้า และด้วยเหตุนี้จึงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่มีคุณสมบัติในการสอนว่าทุกสิ่งถูกต้องและไม่ถูกต้อง หนึ่งในหัวข้อโปรดของพวกเขา คือเรื่องเพศ โดยทั่วไปแล้ว พวกเขาได้รับการสอนว่า สิ่งใดก็ตามที่เราอารมณ์เป็นสิ่งไม่ดีหรือเป็นบาป ดังนั้นเมื่อพวกเขามีความรู้สึกทางเพศตามปกติ พวกเขาจะแสดงปฏิกิริยา ด้วยการพยายามตัดสิน ประณาม กำจัด เหยียบย่ำ และต่อต้านความรู้สึกเหล่านี้จากคนรอบข้าง มีการสอนและยังคงสอนกันอย่างต่อเนื่องจากแหล่งต่างๆ ว่าเรื่องเพศเป็นสิ่งไม่ดี เป็นสัญชาตญาณของความอ่อนแอ ของมนุษย์ เป็นบาป และความเสื่อมทราม ที่อนุญาตได้เฉพาะ เมื่อได้รับพร จากสัญญาทางกฎหมาย ในทางตรงกันข้าม ยุคสมัยปัจจุบัน ส่งเสริมให้เรื่องเพศ เป็นจุดจบของความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองอย่างนี้ล้วนแสดงถึง ความเป็นคู่ตรงข้าม เรื่องเพศของมนุษย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นการแสดงออกทางวัตถุ ของการแต่งงานแบบลึกลับ การบรรลุถึงสภาวะจิตสำนึก ที่แง่มุมของชายและหญิง ในจิตสำนึกแห่งพระเจ้า รวมเป็นหนึ่งเดียว ทุกคนต่างมีประสบการณ์ทางเพศ เพราะทุกคนมีจิตสำนึก แห่งความศักดิ์สิทธิ์ เป็นปัจเจกบุคคล แต่เช่นเดียวกับการแสดงออกของพระเจ้า เมื่อตีความผ่านสายตาสามมิติ มันจะกลายเป็นแนวคิดของความเป็นจริง เพศสัมพันธ์เป็นพลังงานที่ทรงพลัง และศักดิ์สิทธิ์ แต่บ่อยครั้งที่มองว่าเป็นเพียงสิ่งเพื่อการสนอง ความต้องการทางกาย เป็นหน้าที่ เป็นหนทางในการมีลูก เป็นอำนาจเหนือผู้อื่น เป็นการลงโทษ เป็นเงิน หรือเป็นหนทางในการรู้สึกดึงดูดใจ มีคุณค่าและเป็นที่รัก ความเข้มข้นโดยนัยยะของพลังงานทางเพศ คือสาเหตุของปัญหา ระยะยาว มากมาย กับเหยื่อของการข่มขืน และการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก มีการใช้เรื่องเพศเพื่อขายเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ทุกประเภท ให้กับผู้ชายและผู้หญิง เพื่อส่งเสริมแนวคิดว่า หากคุณใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ คุณจะดูเซ็กซี่ และได้รับความรัก และการยอมรับ การประกวดความงาม และเสื้อผ้า เซ็กซี่ ได้รับการส่งเสริม สำหรับเด็กเล็ก เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ หลายคนยึดถือแนวคิดจำกัดเกี่ยวกับเรื่องเพศตามพระคัมภีร์ ภาคพันธสัญญาเดิม โดยลืมไปว่า พระคัมภีร์ ภาคพันธสัญญาเดิมส่วนใหญ่ กล่าวถึงประเด็น และสภาวะของการรับรู้ ในช่วงเวลานั้นๆ พระคัมภีร์ได้รับการแปล ตีความ ตีความใหม่ และตีความผิดมาโดยตลอด โดยผู้คนต่างๆมากมาย ซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะมีเจตนาบริสุทธิ์ แต่ก็สามารถดำเนินการได้ ในระดับของ สภาวะ จิตสำนึก ที่พวกเขาบรรลุถึงเท่านั้น แนวคิดที่สืบทอดมา จากยุคที่ยังไม่รอบรู้ เริ่มเสื่อมสลายลง เมื่อพลังงานแห่งการเลื่อนระดับอันทรงพลัง เข้ามาแทนที่ ผู้ที่ยึดถือคุณค่า และคุณค่าในตัวเอง จากความสามารถในการดำรง ชีวิต ภายใต้กฎเกณฑ์ ทางศาสนาที่เข้มงวด กำลังโวยวายและปฏิเสธที่จะพิจารณาด้วยซ้ำ ว่ารากฐานของพวกเขา อาจถูกสร้างขึ้นบนผืนทราย งานของคุณคือจดจำ และยอมรับว่า ผู้ที่ก่อให้เกิด ความโกลาหล ในโลกนี้ คือสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ เมื่อเข้าใจ ในระดับที่สูงขึ้น เรื่องเพศ และการแสดงออกทางเพศ จะรวมถึงความรัก และความเคารพเสมอ หลายคนเชื่อและยังคงสนับสนุน แนวคิด ที่ว่าความดึงดูดทางเพศคือความรัก เซ็กส์ ซึ่งเป็นความสุขอย่างหนึ่งของการมีร่างกายไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย บาป หรือความผิด แต่เมื่อมองว่าเป็นเพียงการกระทำทางกายภาพ ที่ไม่มีความสำคัญ หรือผลที่ตามมา เป็นสิ่งที่ใช้ หรือใช้ในทางที่ผิดเพื่อ ความสนุก ก็ไม่เป็นอย่างที่มันเป็นอีกต่อไป เนื่องจากความเข้มข้นของการกระทำทางเพศ ความสัมพันธ์ทางพลังงาน จึงเกิดขึ้นระหว่างคู่รัก สายสัมพันธ์ ที่อาจผูกโยงกันไว้เป็นเวลานาน หลายคนกำลังประสบกับคำถาม และรู้สึกสับสนเกี่ยวกับเรื่องเพศ และรสนิยมทางเพศ ในสมัยโบราณ ผู้หญิงถูกมองว่าด้อยกว่า มีทรัพย์สินที่ซื้อขายได้ และพร้อมให้ใช้ในทุกวิถีทาง ที่ผู้ชายมองว่าเหนือกว่าหรือต้องการ ทั้งชายและหญิงหลายคนยังคงมีพลังจากช่วงเวลาอันมืดมนนี้ ในจักระกระดูกสันหลัง ซึ่งอาจแสดงออกมาเป็นความหลุดพ้น ขาดความคิดสร้างสรรค์ ปัญหาการสืบพันธุ์ ความกลัว ความเกลียดชังเรื่องเพศ การเสพติดเซ็กส์ และอื่นๆ พลังงานเก่าๆ เหล่านี้กำลังหายไป และอาจกลับมาสัมผัสได้อีกครั้งชั่วคราว ในขณะที่เคลื่อนผ่าน เด็กที่เพิ่งเข้าสู่ช่วงวัยหนุ่มสาว ควรได้รับการสอนมากกว่าแค่ ห้ามทำ หรือหาทางป้องกัน เป็นต้น พวกเขาจำเป็นต้องได้รับการสอนว่า ความรู้สึกทางเพศไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรือผิด แต่เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ทุกวิถีทาง หรือตรงกันข้าม เป็นสิ่งที่ต้องปล่อยใจไปกับมัน โดยไม่ต้องคิด เนื่องจากเรื่องเพศเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติทางจิตวิญญาณของทุกคน การแสดงออกจึงควรสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งนี้ผ่านการเลือกอย่างชาญฉลาด การคำนึงถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเพศของคู่ครอง ความรักและความเคารพ การรักร่วมเพศและความสับสนในเรื่องเพศกำลังมีบทบาทสำคัญในการสนทนาทางการเมืองและศาสนาในปัจจุบัน อย่าลืมว่าทุกคนมีจิตสำนึกเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ร่างกายที่เป็นชายหรือหญิง พาหะทางวัตถุ กายภาพมีความจำเป็นเมื่อต้องดำรงชีวิต และทำงานในพลังงานสามมิติที่หนาแน่นของโลก แต่ร่างกายของคุณไม่ใช่ตอนนี้ไม่เคยมี และไม่มีวันจะกลายเป็นตัวคุณ บุคคลที่ใช้ชีวิตในเพศใดเพศหนึ่ง มาหลายชั่วอายุคน จะเริ่มมีความเชื่อมโยงกับเพศนั้นมากขึ้น ในระหว่างเตรียมตัว สำหรับการกลับชาติมาเกิดครั้งต่อไป พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ และสัมผัสกับพลังของเพศตรงข้าม กับที่พวกเขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี เพื่อที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณ ดังนั้นพวกเขา จึงเลือกที่จะกลับชาติมาเกิดเป็นเพศที่ไม่คุ้นเคย ความหนาแน่นของพลังสามมิติ ป้องกันไม่ให้พวกเขา จดจำตัวเลือกนี้ได้ และเนื่องจากเขาหรือเธอ ยังคงสั่นสะเทือนกับพลังงานที่โดดเด่นกว่า ในช่วงชีวิตหลายชั่วอายุคนของพวกเขา ในฐานะเพศเดียว พวกเขาจึงเชื่อว่า มีบางสิ่งบางอย่าง ผิดปกติทางกายภาพของพวกเขา และเริ่มต้นวิธีแก้ไขต่างๆ สำหรับการใช้ชีวิต ในฐานะเพศ ที่พวกเขาสั่นสะเทือนใกล้ชิดที่สุด พวกเขาไม่ควรถูกตำหนิในเรื่องนี้ แต่ควรทำความเข้าใจเสียก่อน พวกเขาไม่เข้าใจว่า พวกเขาเป็นเพียงจิตสำนึก ไม่ใช่เพียงร่างกายที่เป็นวัตถุ หรือว่าพวกเขาเลือกรูปแบบ ที่พวกเขาใช้เรียนรู้ทางจิตวิญญาณโดยเฉพาะ คนที่รักเหล่านี้มักจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมาย ที่เลือกไว้ก่อนเกิดได้อย่างสมบูรณ์ แต่ได้ก้าวเดินไปสู่เป้าหมายนั้นแล้ว และชีวิตต่อไปของพวกเขา จะง่ายขึ้นมาก สำหรับผู้ที่หลงใหล ในเพศเดียวกันนั้น ก็เป็นเช่นเดียวกัน มีหลายชาติที่ใช้ชีวิตเป็นชายหรือหญิง จึงทำให้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับพลังงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มากขึ้น นอกจากนี้ ยังมักเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ที่เมื่อใครสักคน ที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับอีกฝ่าย ในฐานะเพื่อน ครอบครัว คู่ครอง คนรัก ในหลายชาติที่ผ่านมา ได้พบกับคนนั้นในชาตินี้ และมีความผูกพันที่รักใคร่กัน อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศใดก็ตาม ขณะที่จิตสำนึกส่วนรวมของโลกได้รับการรู้แจ้งมากขึ้น แนวคิดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแยกจากกัน ความบาป ความชั่วร้าย พลังสองประการ จะต้องหายไปโดยไม่มีอะไรเหลือเลย นอกจากความเชื่อในการสร้าง รักษา และรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ อย่าให้ความสำคัญต่อสิ่งแง่ลบในปัจจุบันมากเกินไป จงเป็นผู้สังเกตการณ์และตระหนักเสมอว่า พระเจ้าเท่านั้นคือพลัง พวกเราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน เรารักคุณเสมอ